ขออนุญาต ป๋าลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ
ได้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 
ขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบอร์หน้านะป๋าเนาะ
ได้ไม่เบอร์
ป๋าได้ทำอะไร ป๋าเป็นไร
ก่อนก่อนเดินที่คอ เนี่ยมัน แล้วก็ สะบักหลัง เป็นก้อน
โอ้หันหลังมาป๋าเดี๋ยวผมขออนุญาต
ได้
เจ้ากรรมนายเวรให้เนาะ
ได้ได้ได้
ตรงไหนนะป๋านะ
เอาตรงนี้ตรงเจ็บปวดมาก นั่นนั่นนั่น
ป๋าไปทำอย่างนี้นะ
ครับ
ไปทำบุญก็คือ ไปขัดห้องน้ำ
ครับ
สัก10ที่
ครับครับ
หรือ10ห้องก็ได้
ครับครับ
เหมือนกัน
ครับ
อุทิศให้กับงูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
อย่างอื่นไม่มีอะไร
ครับ
โอ้เขาจะเอาปล่อยปลาสัก6ตัวป่า
ได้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 
เท่านั้นนะป๋าจำได้นะแค่นี้เอง
ได้ได้
อ้าวป๋าลองดูสิหายไหม เดินดู จับดู
ไม่แค่ขาไม่เป็นไรโอ้
จับดูสิ นุ่มลงไหมยุบลงไหม เขาเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวก็หาย
ไม่
จับดูยุบไหมล่ะ เนี่ย ผมบอกเล่าเขาแล้ว
ครับ
เขาบอกให้ทำแค่นี้ก็เดี๋ยวก็หายไปเอง พิษพญานาคไง
ครับ
เขาพ่นมาไม่มีอะไร คุณจะเผลอไปตีลูกหลานนะ ตีงูไง ลูกหลานท่าน
เจ็บปวดมากทรมานมาก
ไปตีเผลอไปตีกี่ตัวเลยเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ถึง10ตัวไหม
ตอนเด็กๆนะตอนเด็กอดีตนะ
เด็กๆก็ไปตีเหมือนกันเนาะ หลายตัวเนาะ ไม่เป็นไร ผมคุยกับเขาแล้วเขาบอกไปขัดห้องน้ำ10ห้องก็
อ๋อ
ในวัดนะ
ครับ
วัดเราวัดไหม เดี๋ยวนะ ถามพญานาคก่อน ในวัด
ครับ10 วัดเลย
10ห้อง
10 ห้อง
วัดเดียวก็ได้10ห้อง
ครับครับครับได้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 
อ่ะเดี๋ยวผมหลังให้ไป 9
ครับ
ดีไหมเบาไหมป๋า
ครับวันนี้ขอให้ได้นอนสบาย
เอ้า
ไม่เคยหลับไม่เคยสบาย
หลับสบายบอกเล่าไปแล้วเนาะ
ครับครับ
ไม่มีอะไรเราไปขัด10ห้องก็หายแล้ว
ครับ10 ห้อง
หรือปล่อยปลาด้วยนะ
ปล่อยปลา6 ตัว
แค่นั้นพอแล้ว
สองอย่างเองครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักให้ผมเนาะป๋านะ